อ้าว มื้อนี้มาสิมาปอกหวายกินนะครับเด้อ หากินของสูงนะครับ อยู่ยอดฟ้า กินยาก ไปกินได้สักที มือถลอก โอเค ใส่ถุงมือให้เรียบร้อย เดี๋ยวมีญาติเอามาฝาก จากอุดรนะครับ โอ้ เขาเซาะหนามให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่ามืออาชีพมากครับ แต่เราจะมืออาชีพหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองดู เขาก็ทำในประมาณนี้ กินอร่อยจริง แต่ว่ามันก็จะทำยากนิดนึง พอ ไม่ต้องเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวค่อย ก่อนที่เราจะแกงค่อยไปทำอีกทีหนึ่ง หรือจะอ่อม เอ้ย เอา ขาดจ้อย ไม่ขมนะ เขาบอกว่า ผัดผักแล้วก็ลวกหมู หมูบด ทำลาบหวาย น่ารุน น่าจะทาน ไม่ขม ไม่ขม นะครับ หน่อเนี่ยก็เสียแล้ว เราไปคงไม่ผ่านนะ โอเค หน่อนี้ชิมก่อน ว่ามันอร่อยไหม เอาอย่างนี้ครับ เอาไปก้อยใส่หมู น่าจะอร่อย หน่อที่สองครับ ที่ทำก็เริ่มอย่างนี้นะครับ โอเค เนี่ย เมื่อกี้ตัวแรกนะครับ ทีนี้เราจะมีวิธีแกะ ตัวต่อไปก็ ยังไง เนี่ย พอมันอ่อนปุ๊บ หักอย่างนี้เลยครับ หัก โอเคนะครับ ได้แล้ว ตัวแรก ตัวต่อไปก็จะประมาณนี้ครับ สวยไหมครับ โอเคครับ แค่นี้ง่าย หมูหมู ก็เอาด้านนอกออกก่อน แต่พอวงในเนี่ย เราจะต้องระมัดระวังแล้วก็หัก เอาไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบไม่สวย ใส่ถุงมือจับยาก โอเค โอเค ยังไง สัก แค่นี้ จากนั้นก็ยังไงแล้วก็หักออกครับ โอเค มาแล้ว ประมาณนี้ ว่าจะแกงค่อยใช้มีดซ่อมอีกทีนึง